ท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้เนี่ยได้ฟังชีวิตของทั้งคุณริศราและคุณสักการะเนี่ยจะพบว่าสองท่านเนี่ยมีวิธีการใช้ชีวิตที่เริ่มจะไม่เหมือนกันแล้วคนหนึ่งก็เรียนอาศัยชอบคำว่าบริหารธุรกิจการตลาดอีกคนหนึ่งเรียนด้วยอาศัยว่าถ้าเรียนจบมีงานทำเลยแล้วก็มีเงินเดือนให้แล้วทั้งสองคนเนี่ยมาเจอกันได้ยังไงฮะจึงตัดสินใจมาใช้ชีวิตคู่เหมือนอย่างเช่นทุกวันนี้ครับ
จริงๆแล้วเราเจอกันตั้งแต่ม.4 นะคะเป็น
อ๋อเป็นนักเรียนโรงเรียนเดียวกัน
เพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันเรียนห้องเดียวกันไหมฮะ
ค่ะ
เรียนห้องเดียวกัน
เรียนห้องเดียวกัน
ห้องเดียวกันด้วยโอ้ต้องบอกว่าเป็นตัวอย่างที่
เรียนห้องเดียวกันแค่ปีเดียวค่ะหลังจากนั้นก็
ครับครับ
เขาแยกไปอยู่ห้องหนึ่ง
ครับ
นะคะดิฉันก็แยกมาอยู่ห้องสองแต่ก็ยังเป็นเพื่อนกันเนี่ยค่ะประมาณนี้
ครับ ครับ อ๋อครับแล้วก็ม.4 เนี่ยเป็นเพื่อนกันและเริ่มพัฒนาความเป็นเพื่อนในช่วงชั้นม.อะไรฮะ
<laughs>
ก็
ก็ต่างคนต่างเรียนไปเนาะ
ก็เรียนกันไปแล้วก็เห็นกัน
ในวัยนั้นจริงๆยังไม่ได้คิดเรื่องแฟนอะไรมากนัก
ไม่ได้
มากมายนะก็แค่
นะแต่เริ่มรู้สึกดี
อ่
เริ่มรู้สึก
มากก
า
ดี
ว่าคำว่าเพื่อนเนี่ย
ใช่
อ่า
ประมาณ
ก็จะใกล้ๆม .6 ไปปลายๆแล้วครับ
อยู่มหาลัยเนาะ
ม.6 ปลายๆแล้ว
เออ
เริ่มมีความรู้สึกว่า ดูๆไปเพื่อนเรานี่ก็เหมาะจะเป็นแฟนเราเหมือนกันนะ
<laughs> ไม่
ไม่ขนาดนั้นไม่ได้หวานวิดวิวอะไร
ได้ไม่ขนาดนั้น
อ่า
ขนาดนั้น เพราะนั้นก็เริ่มมีความรู้สึกดีๆและต่างคนต่างก็แยกย้ายกันไปเรียนพอ
ค่ะ ค่ะ
คุณริศราเรียนจบตอนนั้นคุณสักการะจบแล้วก็บรรจุเป็นข้าราชการทหารเรือหรือยังครับ
บรรจุแล้วบรรจุแล้ว
บรรจุแล้ว
ค่ะ
แสดงว่าบรรจุก่อนที่จะจบจากมหาวิทยาลัย
ใช่
ค่ะใช่
รังสิตพอเรียนจบปั๊บเป็นไงฮะสองคนแต่งงาน
ก็แต่งงานกัน ค่ะ
เรียกว่าความรักสุกงอมแล้วเนี่ย
ก็ <laughs>
คบกันหลายปีนะ 7 ปี8ปีได้
ก็หลายปี ค่ะ ก็
ผมเรียนผมเรียนจบนักเรียนทหาร
ครับ
ทำงานได้ประมาณสัก3 ปี
ครับ
คุณลิศลาก็ จบมา
ครับ
มาก็เราก็แต่งงานกัน
ครับพอชีวิตหลังจากแต่งงานเนี่ยก็ต้องบอกว่า
ก็ต้องบอกว่า
คุณลิศราทำ จบออกมาแล้วทำงานอะไรยังแต่งงานก่อน
ยังค่ะยังยังยัง ค่ะ
อ้าวล่ะการสร้างครอบครัวต้องคิดแล้ว
ก็ ค่ะ
ทำยังไงฮะวางแผนการสร้างครอบครัวยังไงบ้าง
ต้องบอกว่าไอ้ความรู้สึกที่เรามามีครอบครัวเนี่ยไอ้คำว่าลำบากไอ้คำว่าความจนเป็นยังไงมันสัมผัสได้แล้ว
อ๋อเพราะว่าสมัย
ไม่เคยรู้
ที่เราเป็นนักศึก่ษาเราไม่เคยสนใจเนี่ย
ใช ไม่เคยรู้แล้วก็ไม่ได้คิด
ไม่ต้องหาเงินไม่ต้องหาเงิน
ใช่
พ่อแม่จัดการให้หมด
เพิ่ง รู้ได้สัมผัสคำนี้
ครับ
มันเป็นว่าโอ้โห มันเป็นเรื่องที่ถ้าถามว่าเลวร้ายที่สุดในชีวิตไหมหมายถึงว่าเรื่องการเงินที่สุดของชีวิตแล้ว
พอตัดสินใจมาใช้ชีวิตคู่
มาใช้ชีวิตร่วมกันคือมันจะมีปัญหาเรื่องเงินมากที่สุด
ครับ เพราะว่าที่บ้านเขาไม่ได้ส่งให้เราแล้วนี่เราโตแล้วนี่
ไม่แล้วเราก็ ไม่เคยคิดที่จะไปเอาเงินพ่อแม่แม้แต่บาทเดียว
เมื่อตัดสินใจ
เมื่อตัดสินใจแต่งแล้ว
แต่งกับคนที่คบกันมาตั้งแต่สมัยเรียน
คือ คนที่คบกันมาคนที่รักประมาณนี้ดีกว่านะคะก็ต้องบอกว่าเราก็มาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ต้องทำงานยังไงก็ต้องทำงานเราอยู่รายได้เขายังไงก็ไม่พอใช้
ความลำบากในช่วงนั้นเป็นยังไงบ้างฮะหลังแต่งงาน
เออ ผมบรรจุเป็นทหารเนี่ยเงินเดือนทหารที่ยังบรรจุวันแรกยังจำได้ทุกวันนี้นะครับ
ฮะ
2,700 บาท
2,700 บาท
นะครับอยู่กรุงเทพเมื่อมาสัก16 ปีที่แล้วถ้าเงินเดือน 2,700 บาทเนี่ย ถือว่า อยู่คนเดียวก็ยังลำบาก
อ่า
แต่พอมาผ่านมา3 ปีเงินเดือนขึ้นมาสัก 3-4 พันบาทเนี่ยต่อเดือนเดือนรายได้มาสัก
ครับ
3-4 พันบาทก็แต่งงานกับคุณลิศลา
ครับ
แล้วทีนี้กลายเป็น2 คน
ครับ
นะครับแล้วอีกแค่ประมาณสัก9 เดือนต่อไปก็กลายเป็น3 คนก็คือเริ่มมีลูก
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นถามว่าความลำบากเนี่ยลำบากมาก
อืม
ลำบากมากลำบาก2 คนก็ยังไม่เท่าไหร่พอเราเห็นว่ามีลูกเกิดมาแล้ว
เท่ากับว่าตอนนั้นคุณสักการะทำงานคนเดียวคุณริศ
ใช่
ครับ
รายังไม่ได้ทำงานแต่ว่าเงินเดือนของคุณสักการะคนเดียวเนี่ยกลับต้องเลี้ยงทั้งภรรยาด้วยแล้วก็เลี้ยงทั้งลูกด้วยเนี่ยโอ้ผมแค่รู้ว่าตัวเลขขนาดนี้3ปากขออนุญาตใช้คำว่า3ปาก3ท้องที่ต้องกินต้องใช้นี่คิดไม่ออกจริงนะว่าจะต้องใช้สตังค์กันวันละเท่าไหร่ไม่ได้เป็นคนที่ดูดัดจริตนะฮะแต่แค่จะเล่าว่าเราพูดกันตามหลักความจริงนะเดี๋ยวหลายคนบอกไม่จริงอ่ะมีเงินเท่านี้ถ้ารู้จักใช้ก็ใช้ได้จริงๆผมว่าเราอย่าหลอกตัวเองกันเลยดีกว่าเราต้องยอมรับว่ามันลำบากจริง
ไม่ทำงาน ลูกด้วย ครับ ลำบากลำบาก
ลำบากมาก
แล้วแก้ปัญหาทางออกให้กับชีวิตยังไงฮะ
ไม่ถึงขนาดว่าเรายังไม่นับถึงเราต้องเช่าบ้านหลวงเช่าบ้านอยู่ด้วยนะ
ครับ
ต้องจ่ายค่าเช่าด้วย
อืม
นะครับแต่ว่าวิธีการแก้ปัญหาเราก็คิดหนึ่งอย่างก็คือคุณลิศลาก็บอกว่าคุณลิศลาจบปริญญาตรีมายังไง
ทำงานเสริม
ครับ
ก็ต้องหางานทำ
ครับ
คุณลิศลาก็ตัดสินใจไปหางานทำ
ไปทำงาน
อ่า ครับ
ค่ะก็ตัดสินใจไปทำงานต้องบอกว่าด้วยความที่แม่รู้จักคนเยอะพี่สาวก็เลยได้มีโอกาสไปทำงานที่สำนักงานสถิติแห่งชาติ
ครับ
แต่ด้วยการที่เราเข้าไปทำแล้วเนี่ยต้องบอกตรงๆเลยว่า เป็นงานที่เราไม่ได้ใฝ่ฝันไม่เคยรู้สึกว่าชอบเลยแต่เราก็ต้องทำอ่ะ
<laughs> เออ ครับ
ทำไปทำมามีความรู้สึกว่ายังไงก็มันก็ไม่ได้อะรายได้มันก็ไม่มีวันพอใช่ไหมคะเพราะตอนนั้นเราคิดแต่เรื่องรายได้อย่างเดียว
ครับ ครับ
ถ้าการที่เราต้องเปลี่ยนงานใหม่จะดีกว่าไหมถ้าเปลี่ยนงานใหม่แล้วรายได้มากกว่านี้นะคะก็ลองน่าจะทำดูในที่สุดค่ะ
ครับ ครับ ก็อยู่สำนักงานสถิติแห่งชาติได้ไม่นาน
ค่ะ ได้ ไม่นาน
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มาทำงานใหม่
ทำงานใหม่ก็เป็นที่บริษัททัวร์ท่องเที่ยว
ครับ ครับ
ก็ถือว่ารายได้ดีค่ะดีพอสมควรก็ตอนนั้นก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะงานเนี้ยมันสนุกแล้วมันเป็นงานที่ท้าทายแต่ด้วยการที่เราทำงาน
อืม ครับ
มันไม่มีเวลาเลย
ครับ
เสาร์อาทิตย์แทนที่เราจะได้พักเปล่า
ครับ
เราก็ต้องไปทำงานบางครั้งถ้าลูกค้าต้องไปเดินทางไปเที่ยวใช่ไหมคะ วันอาทิตย์เช้าอาจจะเป็นสักตีสี่ตีห้าเนี่ยเราต้องรีบไปเช็คอินที่สนามบิน
ครับ
ซึ่งช่วงนั้นต้องบอกว่าลูกก็เล็กด้วย
อืม
มันเป็นอะไรที่ไม่เอื้อกับชีวิตมากๆ
ครับ
การทำงานมันสนุกเวลาทำงานแต่เวลาเรากลับถึงบ้านเรารู้แล้วค่ะ
เพราะเรามีภาระ
ว่ามีภาระเพราะลูกก็ยังเล็กถ้า
อืม
ต้องเรียนอนุบาลแค่อนุบาลเราคงส่งลูกไม่ได้นะอาจารย์พงศุเพราะไปดูหลายๆที่นะค่าเทอมเป็นหมื่น
อืม ครับ ครับ
มีความรู้สึกว่าอุ๊ยตายแล้วแค่อนุบาลเนี่ยนะ
ครับ
มันก็เกิดแรงผลักดันเราอีกให้เราต้องหาอะไรเพิ่ม
คือในใจตอนนั้นมองว่ารายได้สองคนสามีภรรยาเนี่ย
มันไงก็ไม่พอ
เฉพาะแค่กินแค่ใช้อยู่เนี่ยก็ต้องขออนุญาตใช้คำว่าก็สามารถพออยู่ได้
พออยู่ได้
แต่พอจะต้องแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปเป็นค่าเทอมเริ่มคิดละตายละ
ใช่ เริ่มคิดใช่
ค่าเทอมอนุบาลทำไมสมัยนี้มันแพงจังและถ้าเกิดจะต้องส่งลูกเรียนต่อถึงปริญญาตรีนี่ตายพอดี
ใช่ ใช่ อืม ก็มีความรู้สึกว่าถ้าถือเราอยู่แบบนี้ไม่มีวันลูกเราได้เรียนแน่
ทั้งๆที่ตอนนั้นเนี่ยพอคุณนิสรามีงานทำรายได้ของทั้งสองท่านรวมกันก็เยอะขึ้น
ก็เยอะขึ้น
นี่คือ
แต่ก็อย่างว่าการใช้จ่ายมันมากขึ้นนี่เพราะมีลูกแล้ว
ใช่
พอกังวลเรื่องการศึกษาของลูกแล้ว แล้วตัดสินใจว่าจะเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวยังไง
ก็เริ่มจากผมก่อน
อ่า
นะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยถือว่าผมเงินเดือนน้อย
ครับ
เย็นมีเวลา เพราะว่าคุณลิศลาเนี่ยเงินเดือนเยอะประมาณเป็นหมื่น
อ่า
นะเมื่อย้อนไปเมื่อ16 17 ปีที่แล้วเงินเดือนหมื่นนึงถือว่าเยอะ
เยอะครับ
ก็เขาก็ให้เขาทำงานประจำไปก่อน
ครับ
ผมว่าเย็นเราว่างเสาร์อาทิตย์เราว่าง
ครับ
เราน่าจะหาอะไรทำ เพราะเราเริ่มแล้วก็ดูลูกเราก็โตขึ้นเรื่อยๆ
อืม ครับ
ก็ทำทุกอย่างที่ใครคิดว่าน่าจะดีแต่ว่า มันมีจุดที่เริ่มเห็นชัดเจนมากขึ้นคือมีเพื่อน
ครับ
ทหารรุ่นเดียวกันมาชวนไปทำธุรกิจขายตรง ตัวหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเขาก็ว่าดีนะครับเราก็โอเคถ้าบอกว่าดีเราก็ไปดูกัน
ครับ
เราไปดูแล้วก็ ธุรกิจขายตรง ก็ดีนะเราก็ว่าดูดีแล้ว
เหมือนเปิดมุมมองใหม่ให้ตัวเองนะ
ใช่ จากเป็นคนต่างจังหวัดแล้วก็มีเงินเดือนกินก็ว่าดีอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แต่ว่าอยากจะมีรายได้เพิ่มเริ่มจากแค่อยากจะมีรายได้เพิ่มเท่านั้นพอเจองานขายเครือข่ายที่มีหลักการที่ดีงานขายตรงเราก็ว่าน่าจะดี
ครับ ครับ
ก็เลยตัดสินใจเริ่มต้นทำ
ครับ พอทำขายตรงไปจริงๆในใจรักไปแล้วว่ามันเป็นงานที่ดีแล้วพอทำไปเป็นไงฮะ
ตัดสินใจทำด้วยความทุ่มเทเลยนะแต่ว่าถามว่าทุ่มเทไหมทุ่มเท
ครับ
ตกเย็นเนี่ยไปทำจนถึง5 ทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งทุกวัน
อืม ครับ
อยู่ประมาณ3 ปี
ครับ
ตำแหน่งมันก็ขึ้นมั่งลงมั่งขึ้นมั่งลงมั่ง
อืม
เอาเข้า3 ปีจริงเรารักงานเครือข่ายแล้วเรารู้ว่าถ้าทำงานเครือข่ายประสบความสำเร็จชีวิตมีสิทธิสบาย
ครับ ครับ
ครอบครัวจะต้องสุขสบายแน่เพราะเราเห็นมีคนที่ประสบความสำเร็จมีแต่พอถึงเข้าถึงตัวเราเริ่มทำจริงสำหรับเราบ้าง
ครับ ครับ
มันกลับไม่เป็นอย่างนั้น
อืม
มันก็ความฝันยังอยู่แต่เราเชื่อว่าสำหรับธุรกิจเครือข่ายตัวนั้นเราคงทำไม่ประสบความสำเร็จแน่
พูดง่ายๆความศรัทธาต่อธุรกิจเครือข่ายยังมี
ยังมี
แล้วก็เชื่อว่าธุรกิจเนี่ยทำชีวิตเราให้สบายในอนาคตได้
ได้
เพียงแต่ว่า บริษัทที่เราไปทำตอนนั้นเราอาจจะยังรู้สึกมันไกลความจริงนะครับ
ไม่ตอบโจทย์จริงๆของเราได้
ครับ ครับแล้วในที่สุดพอถัดจากอีกบริษัทหนึ่ง ก็ได้มีโอกาสทำเครือข่ายอีก
ก็คือเรามองว่าเมื่อเราฝังใจแล้วว่างานเครือข่าย ถ้าเหตุผลดีหลักการถูกเนี่ย เราจะเข้าไปทำ
ครับ ครับ
เราจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยเราคิดว่าประสบการณ์เราติดตัวเรามา3 ปีที่เราเคยทุ่มเทเนี่ย
ครับ ครับ
ก็มีวันหนึ่งก็มาเจอธุรกิจ Giffarine
ครับ
จากที่ข้างๆบ้านนี่แหละเขาก็ ทำเราก็มีโอกาสได้เข้าไปทำ
ครับ
พอเราเจอแผนการตลาดของบริษัท Giffarine หยิบชอบเป็นคนชอบอ่านหนังสือ
ครับ
ก็เจอแผนการตลาดแล้วหยิบขึ้นมาทำไมบริษัทนี้ แฟร์จัง
อืม
ค่าสมัครก็เพียงแค่100 เดียวในรุ่นผมเริ่มต้นทำสามารถซื้อของในราคาลด
ครับ ครับ
25% เมื่อเป็นผู้บริหารระดับต้นคือ Gold Star ได้อีก 25% ทำไมแฟร์จังไม่เคยไปเห็นบริษัทไหนให้เยอะขนาดนี้เลย
ครับ อืม
และยังได้โบนัสพิเศษรายเดือนโบนัสพิเศษสะสมผมบอก มีจริงเหรอถามณเวลานั้นถามจริงว่าบริษัทนี้จริงหรือบริษัทนี้หลอกลวง
ฮะ ครับ
แต่ก็ขอเอกสารฉบับนั้นกลับมา
ครับ
แล้วก็เลย
ตัดสินใจ
ไปคุยคุณลิศลาฟัง
แล้วก็
ตอนนั้นคุณลิศลาให้นมลูก
ครับ
ก็เลยยังบอกเลยเราจะรวยแล้วถ้าบริษัทนี้มีตัวตนจริงบริษัทที่ดีจริงชีวิตเราสองคนดีขึ้นแน่นอน
อ่า เรียกง่ายๆว่า รู้จัก Giffarine แล้วชอบทุกอย่างแล้วแต่เริ่มไม่มั่นใจว่าเฮ้ยเขาให้ดีขนาดนี้เลยเหรอจ่ายดีขนาดนี้เลยเหร่อท่านผู้ชมครับช่วงหน้าเราจะมาคุยกันต่อนะครับว่าหลังจากที่ทั้งสองท่านตัดสินใจศึกษาธุรกิจจากเอกสารเรียบร้อยแล้วทั้งสองท่านมุ่งหน้าเดินทางค้นหาเป้าหมายในธุรกิจ
ใช
Giffarine อย่างไรนะครับช่วงนี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราครับผลิตภัณฑ์ Giffarine EGCG Max ปรารถนาให้คุณมีสุขภาพที่ดีครับ